วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและรับฟังใช้สติ ในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะทำการวิเคราะห์สรุปนะครับของเมนูดับขนมไทยที่ทำสถิติหลุดในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้รวบรวมมาทั้งหมด สิบแปด เมนู เพื่อใช้พิจารณาตัดดับต่อในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสที่จะดับผ่านอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รวบรวมนำมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งสำหรับชุดดับขนมไทยที่ทำสถิติหลุดในครั้งก่อน โดยเมนูที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทรานะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือนะครับ โดยในครั้งก่อนนะครับ ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ กับ สี่ ออก สี่ หก บวกกันได้ผลรวม ศูนย์ ก็หลุดไป ส่วน หนึ่ง ตุลาคม หกแปด ท่านอาจารย์รามอินทราได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ หก กับ แปด หก กับ แปด ก็จะเป็นเมนูที่หนึ่งที่นำมาสรุปให้รับชมรวบรวมให้รับชมนะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์จิรนันท์พื้นสีชมพู โดยคลิปนี้เราจะวิเคราะห์เฉพาะชุดที่หลุดก็คือหลุดเฉพาะ สิบ เหนือนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดย สิบหก กันยายนดับเฉพาะ สิบ เหนือ สี่ ออก หก สี่ หก สิบ ออก สี่ ก็ถือว่าหลุด โอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด เมนูอาจารย์จิรนันท์พื้นสีชมพูได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา ดับเฉพาะ สิบ เหนือ สอง ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สอง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สาม จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยในวันที่สิบหกกันยายนดับร้อยสิบหน่วยเหนือหก ออกหกสี่หกหมายเลขหกก็มาร้อยหน่วยก็ถือว่าหลุดไป ส่วนหนึ่งตุลาคมวิเคราะห์อัตราการปรุงดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับหนึ่ง ท่านใดที่ติดตามก็ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ โอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมนูที่สาม ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์โกสัมพี จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับ เฉพาะสิบหน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสี่ออกสี่หกหลุดนะครับหลุดต่อกันสองครั้งก็คือหนึ่งกันยายนแล้วก็สิบหกกันยายน โอกาสที่จะกลับมาเดินดีวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือหนึ่ง ร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สี่นะครับ โดยเมนูที่ห้านะครับจะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดดับใต้ ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกกันยายนวิเคราะห์อัตราการปรุงดับห้าออกห้าแปดหลุดนะครับ ส่วนหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอาจารย์นาคิโนเมนูท่านอาจารย์ได้รังสรรค์เมนูนี้ออกมา ได้อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับศูนย์นะครับ ในเมนูที่ห้าก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่หก จะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทรา จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือ ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือหก ออกสี่หกหน่วยออกหกก็ถือว่าหลุดไป ส่วนหนึ่งตุลาคมหกแปดอาจารย์รามอินทราได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือหนึ่ง ร้อยไม่เกี่ยวโอกาสที่จะกลับมาเดินดีสำหรับอัตราการปรุงเมนูของอาจารย์รามอินทราอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณสำหรับเมนูที่หกนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ด จะเป็นเมนูของ อาจารย์ ชุด วิเคราะห์อัตราการปรุง ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ นะครับ โดยชุดการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาดับ หก ออก หก สี่ หก ก็ถือว่าหลุด ส่วน หนึ่ง ตุลาคม หกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา เมนูนี้ได้อัตราการปรุงดับ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเหนือ เจ็ด ในเมนูที่ เจ็ด นะครับ ท่านใดที่ติดตาม ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ แปด จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ขออภัยครับ วันที่ สิบหก กันยายน หกแปด ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ สี่ ออก สี่ หก ก็ถือว่าหลุด หลุดต่อกัน สอง ครั้งก็คือ หนึ่ง กันยายน แล้วก็ สิบหก กันยายน ส่วน หนึ่ง ตุลาคม ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นออกมา ได้ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ ร้อยไม่เกี่ยว นะครับ ท่านใดที่ติดตามก็พิจารณาสำหรับเมนูที่ แปด อย่างมีวิจารณญาณนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ เก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์พิมมี่ชุดดอกกุหลาบสีม่วง โดยชุดการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายนดับ แปด ออก ห้าแปด ก็ถือว่าหลุด โอกาสชุดนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์พิมมี่ชุดภาพดอกกุหลาบสีม่วงได้รังสรรค์เมนูนี้ออกมา ดับ สิบ หน่วยใต้ ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ เก้า ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบ นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดใบดำนะครับ โดยชุดนี้ในวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะ สิบ เหนือ สี่ ออก หก สี่ หก สิบ ออก สี่ ก็ถือว่าหลุดนะครับ โอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดีสำหรับอัตราการปรุงเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดใบดำ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา ดับเฉพาะ สิบ เหนือ เก้า ในเมนูที่ สิบ นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์สุรพล โดยชุดนี้นะครับ อัตราการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด วิเคราะห์ออกมาได้ดับ สี่ ออก หก สี่ หก สิบ ออก สี่ ก็ถือว่าหลุดนะครับ ส่วน หนึ่ง ตุลาคม หกแปด อาจารย์สุรพลได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา ดับ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเหนือ ดับ ห้า โอกาสอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีท่านใดที่ติดตามของอาจารย์สุรพลก็ลองนำเมนูนี้ไปพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสอง จะเป็นเมนูของ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ โดยในคลิปนี้เราก็จะวิเคราะห์เฉพาะชุดที่ดับก็คืออาจารย์หนุ่มเชียงใหม่วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะตัวตรง โดยในวันที่สิบหกกันยายนหลุดเฉพาะชุดเหนือชุดใต้ผ่านนะครับ ชุดเหนือออกสี่หกดับสี่หกก็ถือว่าหลุด ส่วนหนึ่งตุลาคมหกแปดอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีเราจะวิเคราะห์เฉพาะชุดเหนือ ก็คือหนึ่งตุลาคม วิเคราะห์อัตราการปรุงดับเหนือตัวตรงดับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเจ็ดแปดแปด แล้วก็แปดเก้า ในเมนูที่สิบสองนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะร้อยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกกันยายนนะครับ วิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะร้อยเหนือหก ออกหกสี่หก ร้อยออกหกก็ถือว่าหลุด ส่วนวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปด อาจารย์บ้านนี้มีรักเมนูท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมา ดับเฉพาะร้อยเหนือสาม สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบสามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับนะครับเฉพาะหน่วยใต้ โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับ ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะ หน่วยใต้แปดออกห้าแปดหน่วยออกแปดก็ถือว่าหลุดในภาพท่านอาจารย์พิมพ์เดือนแล้วก็พิมพ์ปีผิดนะครับจะเป็นสิบหกกันยายนก็ถือว่าหลุดส่วนหนึ่งกันยายนอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้หกโอกาสที่จะกลับมาเดินดีอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมนูที่สิบสี่นะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกกันยายนดับแปดออกห้าแปดก็ถือว่าหลุด โอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดีในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสำหรับอาจารย์ท่านนี้เมนูท่านอาจารย์ก็ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับใต้ทุกหลักดับห้า ในเมนูที่ สิบห้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลดับเฉพาะร้อยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ หก ออก หก สี่ หก ร้อยออก หก ก็ถือว่าหลุด ส่วน หนึ่ง ตุลาคม หกแปด อาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์ชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ หนึ่ง นะครับ สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ สิบหก พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาเมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์เจนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับใต้ตัวตรงทั้งหมด สาม ชุด โดยชุดนี้นะครับ อัตราการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายนผ่านเฉพาะชุดที่ สอง แล้วก็ชุดที่ สาม หลุดในชุดที่ หนึ่ง เราจะวิเคราะห์เฉพาะชุดที่หลุดก็คือชุดที่ หนึ่ง ใน สิบหก กันยายนดับ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ออก ห้าสิบแปด ก็ถือว่าหลุดในชุดที่ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อาจารย์เจนะครับ เมนูท่านอาจารย์ได้รังสรรค์ชุดการปรุงดับใต้ตัวตรงในชุดที่ หนึ่ง ดับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะครับ ในชุดที่ หนึ่ง โอกาสที่จะกลับมาเดินดีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบแปด นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์ชนะพล จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับ ร้อยสิบ หน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา วิเคราะห์อัตราการปรุงดับ ร้อยสิบ หน่วยเหนือ หก ออก หก สี่ หก ร้อยออก หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุดนะครับ โดยอาจารย์ชนะพลก็สถิติหลุดต่อกัน สอง ครั้งก็คือ หนึ่ง กันยายน แล้วก็ สิบหก กันยายน โอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็สูงอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้วิเคราะห์อัตราการปรุงดับ ร้อยสิบ หน่วยเหนือ ดับ สี่ นะครับ ดับ สี่ นี่ก็จะเป็นทั้ง สิบแปด เมนูนะครับ ที่ได้นำมาเสนอและวิเคราะห์อัตราการปรุง ได้รวบรวมมาให้สำหรับชุดที่ทำสถิติหลุดในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเพื่อใช้ตามต่อ โอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็สูงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปนะครับ และขอขอบคุณในการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์นะครับ ที่ได้วิเคราะห์ และคำนวณนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ